เราไปเอากระท้อนกันนะครับไปเอากระท้อนมาตำครับวันนี้ กระท้อน ไปเอากระท้อนไปเอากระท้อน ขโมยกระท้อนวัด นี่ครับเราก็มาถึงต้นกระท้อนแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นลูกครับมีลูกกระท้อนครับ เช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  นี่ยังไม่สุกนะ
โอ้
เอาไม้ด้วยนะเอาไม้ด้วยนะ ต้นกระท้อนเอาไม้ด้วยเอา เมามามาครับเมามา หรือบอกเส้นเมาออกมามา โอ้ถุนไฟใหม่ไฟล้นมัน เต็มต้นอยู่ไฟล้นมัน
แต่ตั้ง ขึ้นรูปไป
เนี่ยบอก ขึ้นเอา
เอ๊ะอ๋อบ่จุ่มตกนี่บ่
เอาก็ได้ได้เลือกเลือกลูกดีที่มันตกไหมมันตกใหม่ๆอ่ะ
นั่นน่ะ โอ้ขึ้นเอานี่มั้ย ไป
นี่ครับล้นเต็มต้นครับ นี่โอ้ย
ขึ้นเอามันคือที่นั่นดิ
นี่เนี่ยไม่สาวเขาไว้อย่างว่าเนี่ย
นี่นี่บ่
เออ นี่นี่ลูกนี่ก็ได้นี่
เอ๊ะ
นี่เห็นไหม เพิ่มเพิ่มเนี่ยเห็นไหม
มันคือที่อันนั้นแท้เขียวอยู่นั่น
มึงก็อันนั้นอันนี้ตลอดเอาลงมาโลด
นั่นนะ
เขาเปลือกมันผุ่นเอาเปลือกมันไปตำ
ผมปัดเลยฮะเจ้า
อืม พูดอ่ะข้างเทิงพูดอ่ะก็มี มามามาจะขึ้นให้ไหม
ว่าท่านเดียว
ลิงก็ขึ้นไปแล้วนะ นี่ข้างล่างเยอะแยะเลย โอ้เก็บไปขายได้ด้วย โอ้ล้นกับโยนล้นกับบอกคนนี้แม่เนาะสิได้รู้ว่าหน่วยใด
นี่ไม่ไม่ ได้อยู่กัน เรื่องคุณ
ปุ่นขึ้นเทิงปุ่น นี่นี่นี่รุ่นงาปุ่น เห็นปะ
น่าเสีย ไอ้ที่บอกว่าแต่หมูที่เป็นตาฮักใช่ไหมเนาะ
โอ้ยันคือเดี๋ยววะ บ้านอยู่ใส่วะ มีดอกคนใช้ผมนี่
บ้านสวรรค์บนดอยไอ้
มันหวานปะวะเอาไม่เศร้า เอาไม่เศร้าไป
อะไรคือไม่เช่า
ไม้กายสิทธิ์ อันดนตรีนี่สิเปิดให้ยังก็กระบาลเนี่ย นั่นลดแล้วมดมด
บอกทำได้แต่เสียวลงอ่ะ เสียวลงใส่หัวกันดิ
หล่นใส่หัว สลบได้กว่านี่ เดี๋ยว
ลองเหล็กล้นใส่หัวเด้อ ว้า มดดำมาขวงเลย
เอาแบบว่าให้มันล้นล้นแบบสโลว์อ่ะพี่จับกล้องเอากล้องจับทัน อย่าให้มันล้นเร็วมันจับมาทัน
โอ้ที่จังไหนแล้วไหนรุ่นแบบจะรู้
รูๆทั้งพุ่นลายเยอะทั้งทั้งไอ้ขวามือมัน เก้านาฬิกาเก้านาฬิกา ป๊าบ นี่เห็นปะ บอกให้ล้นแบบสโลว์แน่วะ โอ้ จับมาทันเนี่ย โอ้ย
จนยังเป๊ะรถ
งาไหม
บ่เป็นโทรศัพท์มึงดอก นี่ บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์มันคือมิดซั่นดอก ผมแม่นเหรอเรื่องเลย
อุ้ย ปั๊บ
แตกเลย ชิมเบิ่งก่อนนะมันแซ่บบ่
มันหวานปะ โอ้เนี่ยตรงหัวนั่นตั้งตรงกลางเลยนะกลางหัวเลยนะ
หน่วยใหญ่บุ่นน่ะ
เออนั่นละหน่วยใหญ่นะ
ทั้งพี่ก็หลายเด้อเหรอ
หวานบ่มัด
หวาน แตกแล้ว แตกหรือ
นี่เขาไปฝานเปลือกมันออกเอาเปลือกไปตำ
หยุด
โอ้
แตกก็ดีอ่ะ
แต่ก็ได้แล้วมั้ง
ได้เลยวะ
เออ
ได้แล้ว
ให้มันเอารถไปเอาไปพัสดุให้ นี่ครับ มาต้องครับมาต้อง มาต้องภาษาเหนือนะมาต้องภาษาอีสานหมักต้อง
เสียตาด้วยวะ ขูดยังวะ
ภาษากลางกระท้อนวะ
เออโทรศัพท์ตัวใส่ เอ้า เอาไปใส่ โอ้ยัดใส่หำมันเนาะ โทรศัพท์เฮานี่ ของเฮาอยู่หลังนั่น
นี่ครับเดี๋ยวเราไป ตำกระท้อนกินกันนะครับวันนี้ไปตำกระท้อนครับ
อ๋อผมมึงใหญ่อยู่
ยำกระท้อนหรือว่าตำกระท้อนครับไปกันแล้ว
เอาสีนั่งสีนั่ง
ไป
ไป
ไปเนาะบัดนะ
ทำไมนะ กินต้มก่อนดิ
น้องมอด นี่ครับ
อืมข้างใน
น้องมอดกำลังจะ ปอกหน่อไม้ครับ
เสียดาย
ปอกหน่อไม้
มึงหัวเราะทำไม โอ้ย
ออกหน่อไม้ดิ โอ้
ปฏิบัติ หน่อไม้ก็หน่อไม้หน่อไม้
เออ
กำลังสิปอก
หน่อไม้อยู่สระ
กำลังปอกหน่อ
หน่อไม้ดิ
อยู่สระบุรีหลายเนาะ
ไม้ครับ กำลังปอกหน่อไม้ครับ น้องมอดน้องมอด หน่อไม้ไปหามาเมื่อวานครับ
มีอีกเรื่องไม่ก่อน
นี่นว
ไม่มีอะไร
หน่อไม้เราไปหามาเมื่อวานนี้ครับนี่กำลังจะปอก ต้มกินกับน้ำพริกครับ ส่วนฝั่งนี้กำลัง ปอกกระท้อนนะครับ
เมนูหลายอย่าง
อืม
กินได้ทั้งวัน
อืม
มีอะไรให้กินทั้งวันทั้งคืน
ปอกกระท้อนจะยำครับ ยำกระท้อน นี่มาปอก
จังปีนึงบอกแท้ผมตำแหน่งอย่างแท้เลย
เน่าวะเนี่ย
เออมัน
เน่าวะ
เรา
เน่าใส่เอาลงมาเมื่อกี้นี่บ่เน่าเออมันแตกคือผมก็ปีนต้องมาจากต้นสดๆเลยเด้น
แตกว่ะ บ่ได้เด้แบบที่ต้องการตำแหน่งกันเด้
คนอะไรตาก
หนึ่งคนปีน
จะมาปอกกระท่อนครับ ปอกกระท่อน
กำลังปอกหน่อไม้
ฝั่งนู้นก็ปอกหน่อไม้นะครับ
หนึ่งคนปีนสองคนสู้ ไม่สู้เลย
ฝั่งนี้ก็กำลังจะยำกระท่อนนะครับ
ไม่เต็มรถเดิน
ผงชูรสใส่
บ่บ่บ่แล้วน้ำมาขาดอยู่
ขาดไรปะล่ะ
ขาดไหลครับขาดสองสามเดือนแล้วจนเต็มแท่งแล้วน้ำเลย นี่มันก็ออกมาเหนียวบอม
แต่ยังว่าบ่บอกเนาะ นี่คือยังบ่เข้ากันเลย ดัง แล้วแม่ค้าก็เฮ็ดเร็ว
มีดวัดมันก็จังสั้นแหละ มีดวัดเสียมวัด
อันนี้เอาอยู่ดิมันก็ดิบเลย
เอาเบิดนี่แหละ
บ่เลย
จะกินเปียกมันนะ เขาไม่ได้กินเม็ดมันเลย
เออเนื้อ
นั่นแหละ
เอาลง
เออนั่นแหละเอาเปียกมันนะส่งส่งส่งเออเอาไอ้ข้างในมันทิ้ง
เราบอกว่ากินเปียกกันแค่ว่ากินนวลมันนี่คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหหนอปลาขาดไม่ใช่หรอ
แซ่บด้วยแหละ
แซ่บป่ะพี่
กินกับแก้วอยู่
ทำเลยทำเลย กดสายมาทางนี้แล้วกดหยุด กดพัดลมสายมาทางนี้แล้วกดหยุด
ชิมมึงนี่นะฮะ แซ่บหรือเปล่า
ท่านหอมหนึ่งใช่
โอ้ เอามาถือกันบ่นไหม
แซ่บแท้ปะ
นั่นแหละ
กินเมียงไหมเบิ่งเด้อ สนิมไหม
เพิ่นบ่ได้ผมลำโพงนะ
อืม
แซ่บแซ่บ
เอานี่น้อยนี่ดิบบ่
ดิบดีเลยนะแกะของมันมา
อืม พี่วุฒิเหรอเราบอกไงเอาหน่วยแบบเด็
แล้วมากินดิบ
เขาตำเขาเอาหน่อยสั่นแหนะ
ย้ำหัวเลย
มันก็ไหลอยู่
อืม นักหลักว่านี่
เต็มเถอะ
โอ้
บ่บ้าก็ไปปัวได้นะ
ไอ้บ่เคยตีย้ำถ่าเฮนาคอยู่นั่งถ่าโจ้เราเนี่ย คือที่แหละไอ้นั่งกินกับแก้มอยู่เนี่ยเขานี่แหละเอาฮอดรอบไอ้เลย
ลืมข้าวเลย
นั่นน่ะ รถแห่มาแล้วรถแห่มาแล้วมันร้องเสียงเนี่ยเลย ร้องกองอ่ะ เจอตึงเลยนั่นแหละ
จึงพึ่ง
เมาก่อนแพ้ถูกเดียว
เออ
อ๋อบ่ได้ไปให้เดียว
ไม่ไปห้ามเขาเดียว
พอได้ยินเสียงพิ้นขึ้นนั่นแหละว่ามาอีกอย่างโบกเนาะ
เดี๋ยวว่าโม่ก่อนแฮต่อ
เออ
ตีกันก่อนแฮ
กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กับผมปุยบ้านมาดิได้รับเกียรติมาเปิดงานนะ
แซ่บปะ
บ้านผมเมียอ้อมบ้านเนี่ยโอ้ย รถเฮียจนอุกอังเอาเลย
เต้นบ่ไปแล้วเต้นดันรถมั้งสิบ่
เออเต้นดันรถถึงบ้านไงนะไม่เป็นไร
เนี่ยบ้านสามหมู่นะบ้านผมเหมือนกัน
ไอ้หกหมู่บ้านหมดเลย
บ้านเดียวหกหมู่
ก็บ้านเดียวหกหมู่เออ
ป้าด บ่สิบหลังคาเงี้ยนี่
พันกว่าไปเลย
ปันเบิดเลยเนาะ หลายอยู่นี่บ้านนี้เต๋อ
บ้านไหนเป็นตำบล
บ้านผมกับตำบลนี่แต่ว่าสาม
แห่สบายโมงหมดเลย
เออให้สบายโมงเต้นฮอดหกโมงแรงกัน
บ่หมายถึงว่าบ้านได้นี่
ที่ห้าโมง
หมู่บ้านเดียวนี่มีสิบหมู่ในชื่อบ้านเดียวกันนี่นะ
เนี่ย
บ้านอะไรชื่อบ้านหยัง
บ้านน้ำสวน
มีสิบหมู่ในบ้านน้ำสวน
มีหกหมู่
อ๋อได้ยินว่าสิบหมู่
จำได้พี่นะ
โอ้โหว่าสิบหมู่เด้อ หกหมู่บ้าน
หกหมู่บ้านในบ้านน้ำสวน
หาผู้ใหญ่บ้านหนึ่งกำนัน
แม่ อันนี้หมายถึง ทั้งตำบลไปเลยมีแต่ลูกหลานในบ้านนั่นแหละ
กลาง กลางพี่
สี่สิบสี่
กลางเออ
สี่สี่สิบห้าสิบหกเก้า
กำลังหั่นหน่อไม้ไว้แกงกินกับน้ำพริกนะครับ
ผมบ้านผมบ้าน
หมู่สิบเจ็ด
อันเราไม่
หัวกวน
เห็นเล้าเนาะเออ
จะเล่าอะไรยี่นี่ เล่าล้วน
ย้ำบุญบริเวณแจ้งกันว่ากำลังกลุ่ม กลุ่มกลางกับกลุ่มถึง บ่อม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 จุดแจ้งกัน
อีหยัง
เอาย้ำมาเนี่ยบอม
บุญประเวทเขาแจ้งพูดแล้ว
บอม ครับเลย
เอ็ม เอ็ม สวยหน่อยมั้ยนะ
ฮะ
สวยหน่อย
พี่ณัฐวุฒิตะกิดแตกไหม
เราจะมาดูการฝานบักกระท้อนครับ
รีวิวกระท้อนให้ดูนะครับ
ไม่มีอ้อยนะครับ มีแต่กระท้อนถ้ามีอ้อยก็จะเป็นอ้อยกระท้อน
หมูบอสกำลังฝานหน่อไม้ครับหน่อไม้สดๆที่ไปหามาเมื่อวานครับ
เขาบอกว่าเราไม่ต่ำอย่างเดียว
อืม
ต่ำมอง
ฝั่งนี้ก็กำลังฝานกระท้อนนะครับ
ๆเป็นไรเลยนี่
โอ้ยหลายเหนียว แห้งย้ำแห้งได้หลายครั้งได้เลย โอ้ชำนาญแด่ว่ะ
ฟงฟง
อะไรคือฟง
ภาษาจีนเนี่ย
ฮะ
เป็นชื่อจีนนะ
ฟงคืออะไรอ่ะ
ผมคือกระดินกระดอนกระดกกระดิกกระเดี่ยว
บอกไรใส่ไร
ไม่ได้บอกไรอย่างห่างนะครับเนาะสำหรับดีเกมบอมมันนี่ว่า
ไม่เฮียเต็มเลย
เก็บบอม
เปียกก็มีอย่างนี้น้ำลายปี
โอ้เสียบเสีย
สาวว่าไง
มาครับกิน ส้มกระท้อนด้วยกันนะครับ ส้มบักต้อง
สิย้ำบ่ฮึจังไดเนี่ยให้เฮ็ดจังได
นั่นแหละ นั่นแหละจิ้มแจ่วจุ่ม
ดูเหรอ
เอ้า
จิ้มจู้แหละ
คือสิให้ซับให้หยังสิจั่ว
นี่แหละแบ่งน้ำจิ้มกัน
ซับให้น้ำมันแตก
มันจะได้เข้าถึงรสชาติไง ช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวบัดนี้
ไหนผ้าแรงของน้ำได้ป่ะเนี่ย
อืม
ดนตรีไม่เข้ากันดีเลย
บรรยากาศ
เอา ผ้ากันของน้ำได้ป่ะเนี่ย
อืม ก็แซ่บกันอย่างเดียวนะ
โอ้ยเห็ดแก้วว่ามันกินกับลาบงัว
<laughs> นึกว่าจะซอยจุดิ
อืมว่าจะใส่จุ
อืม
หามาอีกเด้อน้องใหม่เด้อ มันพริกกินมาแรงโอ้ยแซ่บ
ตั้งไหมแม่ตั้ง
ไม่กินแล้ว กินไม่ได้แล้ว
มา